อืม ละเอียดดี
คุยอะไรจะคุยผม
อู้
โต๊ะอีมันหรือโค พ่อสมเด็จเนื้อเงินฮะ
สองพัน สองพัน
ไม่ได้ขาดทุน
อ่าเป็นไง
ขาดทุน
เป็นไง
สองพันห้า
ขาดทุน
สองพันเจ็ด
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกเวลาตอบพระต้องใจเย็นเชิงนิดนึงก่อนลูก
ผมซื้อผม ผมซื้อสามพัน
สามพัน
เราเชิงก่อนลูกอย่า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 แบบอย่าน้องนิดนึงนิดนึงเออดึงไว้ก่อนอย่าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บ
เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับตามสบายไปเช็ค Google ก่อน
เฮ้ย
ก่อนว่า Google เขารู้เท่าไหร่
ชัวร์เขารู้ได้ไงวะ
เออ อันนี้รุ่นเก่า
นี่ไง
ดูยังไงว่ารุ่นเก่า
รุ่นใหม่มันจะมียักษ์ข้างๆ
นั่นไงอืมมัวได้เก่งเหลือเกิน เวลาเราดูเหรียญเนี่ยหนึ่งเราดูความคมก่อน แล้วเราดูเหรียญว่าปีอะไรปีหนึ่งห้าเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวตัดเครื่องแล้วเครื่องละเอียดแล้วตัวตัดเนี่ยเต็มมีด มันจะฉีกแค่ปลายๆกันมันจะเป็นร่องๆฟันฟันเฟืองนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเหรียญพวกเหรียญนะหูเจาะมันจะเล็กๆข้างหลังมันจะปิ้นๆดูให้มันคมก่อน อย่างแรกอะจำหน้าจำพิมพ์ไม่ได้ เราต้องไปหัดกับพระหลักๆเลยลูกพระย่อยไม่ต้อง ถ้าคุณอยากได้รถสักหนึ่งคัน คุณอยากได้โตโยต้าหรือเฟอร์รารี่
โตโยต้า
เออเอาคุณอยากขับซุปเปอร์คาร์หรืออีโก้คาร์
อีโคค่ะ
เออ ขอให้โชคดีนะ
อ๋อ รู้แล้วทำไม เติมน้ำมันถูก
ใช่
ใช่ป่ะ
กวนตีนขมับแม่ง
ต้องเอ็นดูหนูแหละเขาบอกอย่างนี้
เนี่ยถ่ายอย่างเงี้ย รู้เลย
รู้เลยฮะ
ไม่ซื้อเลย เนี่ย
ไม่ซื้อเลย
ไม่ไม่เอาเอาออกเอาออก
ใส่เสื้อนักเรียน.